ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก สิ่งที่เห็นได้ชัดเจน คือจำนวนยอดผู้ติดตามในโซเชียลที่เพิ่มมากขึ้นในญี่ปุ่นหลังจากจบไฟต์นั้น หลายๆ คนที่เป็นแฟนคลับชาวญี่ปุ่นก็รู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อมาไทย ตะวันฉายมีแฟนๆ เยอะ ด้วยการที่เดินทางมาไทยครั้งแรก ผมคิดว่าจะมีคนไม่ชอบผมเยอะ แต่ผิดคาด มีคนเข้ามาขอถ่ายภาพเยอะมาก เป็นสิ่งที่ดีต่อใจครับ ผมมองว่าตะวันฉายน่าจะอยากรีแมตช์กับผมในประเทศไทย ผมพร้อมอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ได้ ต่อให้ผมแข่งอีก 10 ครั้ง ผมก็จะชนะตะวันฉายทั้ง 10 ครั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ผมต้องการจะชนะซุปเปอร์บอนเพื่อคว้าแชมป์ ตอนนี้ได้โอกาสชิงแชมป์โลกแล้ว ต้องการที่จะโชว์ศักยภาพ และทำมันให้ออกมาดีที่สุด ดีกว่าไฟท์ที่เจอกับตะวันฉาย และเพื่อนๆคิดยังไงกับบทสัมภาษณ์ของโนอิริบ้าง พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ